สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก วันแห่งความรักนะคะมือนี้เฮามีนัดกับเซียนมือใหม่นะคะกับแนวทาง ขนมไทยตำไทยเอานี่ซี่มือรวดเลยดิซี่มือรวดแล้วกับบ่นึกบ่ฝันบ่คิดว่าจะขนาดนี้คือกันจะดังระเบิดคือกันจ้ะสำหรับลาวเพิ่นเนาะก็คงจะเห็นผลงานกันไปแล้วล่ะเดี๋ยวลงไปซี่มือติดติดเลยค่ะมือใหม่อีหลีเราบ่ได้ลงช่องใดดอกเราลงช่องเดียวช่องเดียวเด้อจ้ะก็สิมีไปลงพอเฮฮาแม่รัดมานี่นำแน่อยู่เอานี่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อจ้ะช่องจริงน้องเบลช่องนี้ช่องเดียวผู้ติดตามหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนย้ำว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนคันบ่รู้ว่าเอาเบิ่งจังใดกดเข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์จ้ะเบิ่งอยู่ผู้ติดตามเขาจะเขียนอยู่ว่าผู้ติดตาม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนั่นล่ะคือช่องจริงจ้ะถ้าน้อยกว่านั้นคือปลอมทั้งหมดไม่มีไลน์ไม่มีบ้านไม่มีห้องอะไรทั้งนั้นนะคะถ้าเห็นช่องไหนที่ชักชวนเข้าบ้านคือปลอมทั้งหมดเด้อเบลตัวจริงไม่ทักหาใครแน่นอนไม่ส่งข้อความหาใครส่วนตัวค่ะตัวจริงเสียงจริงระวังดีๆเด้อเอาวันนี้เข้าเรื่องเนาะค่ะเซียนมือใหม่วันนี้รัฐบาลไทยเฮานัดไว้ตั้งแต่เช้าๆแล้วเนาะผู้ลงกันว่าโอ้ยคือนานมากแท้ก็ให้เวลาเนี่ยค่ะให้เวลาเพิ่นแน่ก็กว่าเพิ่นสิส่งมาให้กว่าเฮาสิคุยรายละเอียดกันมันก็ใช้เวลาแน่นิดนึงเนาะใจเย็นๆจะได้แน่นอนของฟรีของฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะคะเอาเลยบ่
เอาเลยเอาฝากช่องรัตมณีพิมพ์สีทาง เฟซบุ๊ก ทางเพจรัตมณีแฟนเพจน้ำในเด้อจ้าแล้วก็พอให้ห้าพารวย แล้วก็อลิชาจ๋าแม่นบ่
ตอนนี้พ่อให้ห้ากับแม่ลำนี่ก็อยู่น้ำกันแล้วจ้ะ
อยู่นำกันนี่แหละครับ
ก็ มาทายน้ำกัน
มาเอาแนวทางเซียนมือใหม่แม่นๆได้ยินกิตติศักดิ์สายาเพิ่น
คือแม่นก็แค่ที่แรกก็บ่ได้สนใจเห็นเบลลงก็อยู่คนละหลังอ่ะนะก็เลยบ่นั่น
บ่ได้เอามาลงน้ำ
อืม
ได้เอามาลงอยู่หมู่บ้าน
เขาอีหลีเนาะ
เขาอีหลีหกแปดแปดหกของเราสี่มือ
สี่งวดแล้ว
สี่วันติด
สี่มือลวดสี่มือติดเฉพาะลาววันนี้ไทยนี่งวดแรกมันมานี่ไทยงวดที่ใดแล้ว
จ้ะ ไทยงวดแรกตัวเพราะว่ามันของการนั่นเด้เล่าวกับฝึงลงได้อาทิตย์เดียวนึงเด้
อืม อืม เอาไทยตำไทยนี่งวดแรกสิบหกกุมภาหกเก้าเอาน้องเบลมีตัวใดแน่
แป๊บนึงน่าจะต้องลบตรงนี้ก่อนเพราะว่าสดๆเลยเด้
เพิ่นว่าจังใดเบล
เพิ่นก็ว่ามั่นใจอยู่นั่นแหล้วของเลขเราเราเฮ็ดเอง
อืม
สูตรของเรานี่แหละ สูตรของเราเราเฮ็ดเองเราเลขเรามันบ่หลายแล้วเราจะแยกบนแยกล่างนำเด้บ่ได้ว่าเป็นร่วมเด้เป็นบนเป็นบนล่างเป็นล่างอ่ะนะ
อืม เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งกระดาษเอารถเนาะ
เขาดีเลขเล่านั่นน่ะสามตัวกับเขาดีดิแต่ว่ามันก็สิมาโตดแนมลางเทื่อก็มาตรงสิเข้าก็ต้องเล่นหกประตูเด้อ
เขียน หมุนหกกลับ
แม่จะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมรวยพร้อมรวยเริ่มเลยจ้ะสามตัวมี
ห้าศูนย์ห้า
อืมแปด
เขียนบ่ค่อยถนัดปานใดดินี่
แปดศูนย์ห้า
ต่อไปบน
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
บนจะมีสี่หางนะคะศูนย์ห้ามันจะเขียนพ่อบ่ล่ะ
เป็นตัวใหญ่คนเด้
บ่
พ่อจะดอก
แถวละสี่พ่ออยู่พ่ออยู่
เอาติดติดกันโลด
มันก็ถึงแต่บ่พ่อแท้เดี๋ยวเด้อหนีบจักหน่อยก่อนเด้อจะเอาไหมเขียนบ่ถนัดปานใดตัวหนังสือบ่งามซ้ำ
อืม แต่มันอ่านออก
อ่านออกอยู่เนาะเพิ่นบ่วงกลมแม่นไหมแสดงว่าเสมอเพิ่นบ่ค่อยวงเพิ่นบ่ค่อยวงดิ
อืม
อันเลขลาวเพิ่นก็บ่วงจักเที่ยดิก็ให้มาจั่งซั้นเลยต่อไปรอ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 
ล่างจากหาง
สองหางเลขเราบ่หลาย
เพิ่นบ่วงให้กับตัวใดมักพี่น้องมักตัวใดก็จังค่อย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออ่ะโอเคเนาะได้ยินบ่
นักเอา ได้อยู่
อืมอันนี้แหละแนวทางรัฐบาลไทยนะคะเซียนมือใหม่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามตัวสองหางห้าศูนย์ห้าแล้วก็แปดศูนย์ห้า สองตัวบนสี่หางมีศูนย์ห้า หกห้า หกสี่แล้วก็สามห้านะคะล่างแปดหนึ่งแล้วก็แปดห้าจะมีแค่นี้เลยแคปหน้าจอเลยแคปหน้าจอจ้า
ล่างแปด บน
บนศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้า
แสดงว่าเราเน้นศูนย์หาไปว่า
แม่นเพราะว่า
เฮาสิวงบ่
ก็เบิ่งเอาให้ เอฟซีเพิ่นเบิ่งอืมอย่าไป
บ่หรอกเนาะ ระบุชัดเจนแล้วนี่เราเน้นศูนย์หาแล้วเพราะว่าหลักหลักห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้า
อืม แม่น
แสดงว่าเนี่ยเราเน้นศูนย์ห้า
หกสี่หกห้าสามห้านี่น่าจะกันนะ
อืม
ก็สังเกตเอาง่ายๆนึงดอก
ค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้ตัดให้ดอกก็แล้วแต่พิจารณาเอาเราหมุนเลนให้มันหกประตู
แปดห้าก็มีแล้ว บ่มีแต่ห้าห้าถ้าสิหมุนได้เนี่ย
อ่าโอเค
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ยังว่าในแปดนาทีอยู่
เซียนมือใหม่ได้ยินตั้งแต่
กลับไปเว้าเริ่มต้นคลิปเอาตัว
ได้ยินแต่กิตติศักดิ์อยู่นำทางช่องน้องเบลเนาะ
มือใกล้แล้วนี่ อืม
คลิปสั้นและคลิปยาว
เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ก็เป็นไล่ตั้ง
อืม
ไปพิจารณาได้เลยนะครับสำหรับแนวทาง
รัฐบาลไทย
ฝั่งไทยนะครับฝั่งไทย
เซียนมือใหม่
เซียนมือใหม่ ไม่แต่ว่าแม่น
สมคำลำลือบ่
นะครับ ไม่ไม่แต่แม่นนะครับ อ่ะพอให้ห้าบ่แม่นแล้วเอาเซียนมือใหม่นี่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ เนี่ย
เขาก็มีหลายๆอาจารย์หลายสำนักให้เลือก
อาจารย์ ไปเลือกเอานะครับ
อืมแม่นก็สิมีแต่พอให้ห้าหลายก็สิ
ครับ ความแม่นมันบ่เข้าไผออกไผดอกความแม่นความบ่แม่นบ่เข้าไผออกไผพี่
บ่ได้
อยู่ที่เฮง
น้อง อยู่ที่เฮงนะครับ
ลางเทื่อมันสิหลุดมือใดก็บ่รู้เห็นบ่
อยู่ที่ดวง
ครับ
ปล่อยให้ห้าเราเข้ามาสิบสองงวดมันหลุดเลยบัดนี้ไปอาดลาดบัดนี้
ครับ ครับ อ่ะโชคหมานกันสุขุสุขคนพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี นี่คือเซียนมือใหม่เซียนมือใหม่แม่นมาแล้วนะครับฝั่งโขงสี่งวดติดนะครับฝั่งไทยงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อเอามันหมานกันพี่น้องครับ